สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดหรือแอดไลน์ได้ที่ แอท บี เค แปด นิว เริ่มต้นกันที่วิเคราะห์แผนใหม่เอริกเทนฮากเดิมพันแมนยูนัดต่อไปห้ามแพ้เด็ดขาดครับเริ่มจากแผนแรกครับจัดแบบไร้คู่หูแม็กเฟส ในการเล่นไม่ได้เรื่องก็ควรที่จะพักไว้ข้างสนามครับ เพื่ออย่างน้อยนะครับจะได้ทบทวนและฝึกตัวเองให้มากยิ่งขึ้นและมีการจัดทัพอย่างไรในเมื่อกองกลางสองรายนี้ไม่ได้ลงเล่นครับเริ่มจากกองหลังใช้คู่เซนเตอร์วารานกับแม็กควายส่วนวิงแบ็คครับก็ใช้เจ้าหนูมาเลเซียอีกฝั่งก็ใช้ดันโลไปเลยครับเพราะยังไงเจ้าหนูรายนี้ก็มีทั้งความเร็วและความแข็งแกร่งอย่างน้อยก็สามารถวิ่งขึ้นลงในทุกเกมรุกและรับได้ส่วนแดนกลางครับเลือกใช้งานริซานโดมาร์ติเนสขึ้นในเป็นตัวกลางคอยตัดเกมยังไงยังไงเนี่ยแข้งรายนี้ก็ไม่มีเรื่องของการวางบอลจากแดนหลังไปแดนหน้าแถมยังเลยเซนเตอร์เนี่ยแค่ดันขึ้นมาสูงนิดหน่อยนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรส่วนกองกลางตัวรุกครับก็ใช้งานบูโน่เฟนัสกับเอดิเชนครับสามแนวรุกก็จะใช้ซานโชเรดฟอร์ดแล้วก็ให้คริสเตียโนโรนัลโดครับเป็นกองหน้าตัวเป้าคอยโฉบน่าจะได้น้ำได้เนื้อน้อยกว่าไม่ต้องลงมาต่ำเพื่อรับบอลครับการจัดรูปแบบเกมอย่างนี้อย่างน้อยเนี่ยก็เพิ่มในเรื่องของเกมรุกด้านข้างที่มีความเร็วของมาเลเซียเสริมริมเส้นส่วนแดนกลางครับก็มีคอยตัวตัดเกมที่เน้นเรื่องของการเติมเกมรุกของลิซานโดมาร์ติเนสไม่ต้องขึ้นไปสูงคอยตัดบอลจังหวะสวนกลับส่วนหน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับต้องกำชับไม่ต้องลงมารับบอลต่ำเน้นเรื่องของการหาจังหวะเข้าทำเพิ่มโอกาสในการจบสกอร์ได้ดีกว่าครับเรื่องที่สองครับกล้าพักบูโน่เฟอร์นันด์แล้วใช้ ฟานเดอร์เบคครับคู่กับมาร์ติเนสสาวกปีศาจแดงนะครับอาจจะไม่เห็นด้วยกับแผนนี้แต่ถ้าหากลองมองอีกมุมหนึ่งในการใช้งานด้านดอนนี่ฟานเดอร์เบคกับลิซานโดมาร์ติเนสน่าจะมีข้อดีในเรื่องของความเข้าใจเพื่อร่วมกับทีมเก่าในจังหวะที่จะออกบอลการให้บอลเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับขาดไปแดนกลางมักจะเสียบอลง่ายในแดนกลางจากปัญหาคู่แม็กเฟสเพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยจึงไม่เสียหายอะไรแบบนี้ดีกว่าปล่อยลากยาวนะครับแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปสามครับกล้าใช้ดาวรุ่งเพื่ออนาคตในทีมในระยะยาวครับเมื่อมองไปถึงเรื่องของดาวรุ่งเหล่าสาวกปีศาจแดงอยากจะเห็นการดันดาวรุ่งเนี่ยขึ้นสู่ชุดใหญ่เต็มตัวนะครับคงจะมีซีดานอิชบานครับแล้วก็อลิซานโด กานาโชครับหนึ่งในกองหลังที่มีผลงานในช่วงปรีซีซั่นถือว่าโดดเด่นมากที่สุดจนอยากจะให้ติดทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้นักเตะสองรายนี้ถูกใส่ชื่อบนร่างสำรองจากเกมล่าสุดทำให้ไม่กล้าเสี่ยงที่จะลงตัวจริงไปเลยเพราะเมื่อแข้งทั้งสองรายต่างก็มีสายเลือดปีศาจแดงที่พร้อมจะลงเล่นเพื่อทีมอยู่แล้วอีกทั้งเนี่ยเมื่อมีดาวรุ่งเหล่านี้นะครับเป็นการจุดไฟเหล่านักเตะรุ่นใหม่ที่ต้องเร่งฟอร์มเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้กลับมามีความเหมาะสมกับทีมชุดใหญ่ได้ในอนาคตเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วนี่เป็นผลดีกับสโมสรในระยะยาวตามมาด้วยแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ได้ว่ามาเนี่ยนะครับเป็นการวิเคราะห์บวกกับแนวคิดอยากจะเห็นสโมสรแห่งนี้นะครับกล้าที่จะเสี่ยงและลองอะไรใหม่ๆถึงแม้ว่าผลงานนั้นอาจจะไม่ได้เห็นพรวดพลาดเลยก็ว่าได้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยหากได้ลองเปลี่ยนบางทีอาจจะเจอสิ่งที่กำลังตามหาอย่างในเร็ววันนี้ ดีกว่าจะปล่อยลากยาวไปเรื่อยครับแบบนี้จนสุดท้ายนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เป็นอยู่แบบนั้นน่าจะร้ายแรงเกินกว่าจะกลับมาสู่จุดสูงสุดที่ปีศาจแดงนั้นเคยอยู่ก็เป็นได้ครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ